คนคะจิวมีสร้อยคอสองกษัตริย์มาแนะนำนะคะ ตัวนี้คือสร้อยคอสองกษัตริย์นะคะ ยี่สิบสี่เค นะคะ ทุกคนดูของจิวนี่ขนาด สี่ มิลนะคะ ขนาด สี่ มิลของจิวจะเป็นลายเม็ดข้าวนะคะ เจียระไนด้วยลายก้นหอยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนนี่สวยๆฉ่ำๆเลยนะคะ ทุกคนขนาดนะคะ สี่ มิลเทียบเท่ากับทอง หนึ่ง บาทนะคะ แล้วก็ความยาวของจิวจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ จะเป็นแบบที่สวมหัวได้นะคะ ทุกคนใครสนใจอยากจะได้สร้อยคอสองกษัตริย์ก็ไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จิวใส่มาน่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ ทุกคนไม่ลอกไม่ดำใส่อาบน้ำได้นะคะ ทุกคนสำหรับจิวเป็นคนแพ้ง่ายจิวใส่แล้วจิวก็ไม่คันนะคะ ทุกคนเห็นไหมสวยฉ่ำมาก สีฉ่ำมากทุกคนที่สำคัญเลยจิวเอามาใส่กับจี้ทองคำแท้นะคะ เจียวมาใส่กับจี้ทองคำแท้นะคะ ทุกคนแมทกันดีมาก แมทกันดีมากทุกคนดู ดูเฟสสีนะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนยุคทองแพงแบบนี้ ซื้อของซื้อทองไม่ไหวนะคะ ก็มาใส่เป็นทองสองกษัตริย์แทนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจิวจะใส่ให้ดูเลยนะคะ แบบสวมหัวนะคะ ทุกคนนี่เลยนะ สวมหัวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสวมหัวง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือขนาด ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ทุกคนถ้าอยากแบบโชว์จี้นิดหน่อยก็กดเอา ถ้าอยากสวมหัวได้ อยากใส่สวมหัวได้แบบจิวก็กดเอา ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ถ้าอยากโชว์จี้นิดหน่อยนะคะ ก็กดเอา ยี่สิบ เซนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะโชว์จี้เยอะๆนะคะ แบบวัยรุ่นนะคะ ก็กดเอาที่ สิบแปด เซนไปได้เลยจ้า